สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับนำเชียร์พารวยครับผม 18 ตุลาคม 67 ลาวพัฒนา 2 ทุ่มครึ่งคลิปนี้เป็นรวมเซียนเด้อครับพี่น้องคลิปรวมเซียนครับหลายๆเซียนจะอยู่ในคลิปนี้ครับพี่น้องเนาะครับพี่น้องที่ก็จะได้เบิ่งพิจารณาไปนำกันครับ เอาก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางลาวพัฒนารวมเซียน นำเชียร์พารวยก็ขอขอบพระคุณทุกๆเซียนทุกๆอาจารย์เด้อครับผมครับ เอาครับพี่น้องก็ติดไว้เช่นเคยครับพี่น้องเนาะแนวทางลาวพัฒนากับนำเชียร์พารวยครับเพื่อว่าเป็นการเสียเวลาครับผม ไปรับชมรับฟังแนวทางลาวพัฒนาร่วมเซียนกันเลยครับ เอาครับพี่น้องครับผมสองสำนักนี่ลงคลิปไปแล้วเด้อครับผมพ่อไพบูลย์และพ่อชนินครับพี่น้องเนาะ ครับคลิปนี้ก็เอามาทบทวนให้พี่น้องเบิ่งของตัวเด่น ทั้งสองสำนักครับผม พ่อไพบูลย์546ครับเน้นไปที่5ครับ พ่อชนิน0กับ1เน้นไปที่1ครับ นี่แหละครับผมเพิ่นกับประกบคล้ายๆกันอยู่ครับพี่น้องเนาะ15 16ครับผมที่ชนกัน นี่ครับ พ่อไพบูลย์และพ่อชนิน ครับ เด่นเดินดี FC ส่งให้ครับพี่น้องมังหันเข้าที่9กับ0งวดนี้ได้901เด้อครับพี่น้อง901ครับ901ครับเด่นเดินดี FC ส่งให้ อาจารย์ผู้ครับผมมังหันเข้าเต็มๆครับพี่น้องเนาะ0กับ1ครับเข้า00งวดนี้ครับผม งวดนี้ได้1กับ2ครับ2ตัวบนล่างอาจารย์ผู้19 10 11 12 29 20 09 00ครับ อาจารย์ผู้เน้นไปที่19 11 22 19 11 12 29แล้วก็20ครับ1กับ2ครับพี่น้อง ตอนนี้ก็เห็น1มาหลายสำนักแล้วครับ เซียนกระทุ่มแบนว่าหันเข้าทั้งบนทั้งล่างครับผม งวดนี้ได้906 906 2ตัวก็จะมี39 09 56 59 50และก็96เบิ้ล99ครับ906ครับพี่น้อง ตัวเด่น คนภูเขาเข้าทั้งบนทั้งล่างด้วยกันครับผมว่าหัน 79 และ 00 งวดนี้ 7 กับ 0 เน้นไปที่ 0 ครับ 2 ตัวมี 76 03 73 72 และก็ 05 ตัวเน้นเม็ดเดียว 05 เลขติดบนล่าง 012 ครับผม 2 ตัวบนชุดเต็มเด้อครับพี่น้อง 05 15 25 06 16 26 07 17 27 ครับ ก็มีส่วนกับ พอชนินพอไพบูลย์ครับพี่น้องเนาะ บ่ว่าจะเป็น15 16ครับผม คนโคราชครับพี่น้องอย่าเผลอเด้อครับผม ประกบคู่ก็ถือว่าเดินดีอยู่ครับคนว่างหันเพิ่งจะลุดไปครับ เด่นบนล่างคนโคราช 480 เน้นไปที่ 8 ครับ 2 ตัวบนล่าง 43 44 46 87 84 85 81 04 05 และ 01 เน้น 84 85 04 และ 05 ครับ เซียนบุรีรัมย์ครับพี่น้องเนาะ082 เข้าที่ 0 ครับ เพิ่นปรับสูตรใหม่ครับผมแต่ว่าเพิ่นก็เพิ่งจะรุดครับพี่น้องเนาะประกบคู่พูดถึงตัวเด่นเพิ่นก็เดินดีอยู่ งวดนี้ ตัวเดียวเลยครับพี่น้อง 6 ก็จะมี 26 06 36 46 86 96 แล้วก็ 76 ก็จะว่ารูดเกือบรูดครับพี่น้องเนาะ 6 หลักหน่วยแล้วก็มา 3 ตัว 876 869 และ 969 ครับ ไปเร็วๆจักหน่อยเด้อครับผมหลายเซียนอยู่พี่ปากกายครับพี่น้อง หลักหน่วยกอดคอกันว่าหันหลักลอยเขาที่0งวดนี้10บน6 7 8เน้น6กับ8หน่วยบน901 2ตัวบน6 9 8 9 6 0 8 0เน้น6 0 8 0ครับ3ตัวมี6 6 0 6 8 0หลักร้อยครับพี่น้องเนาะเพื่อเพิ่นเดินต่อว่างหันเพิ่นเน้นหาเพิ่นเข่า0งวดนี้6กับ9เน้นไปที่6ครับ อาจารย์เอครับพี่น้องช่วงนี้เพิ่นประกบคู่บ่เข่าเด้อครับผมงวดนี้ก็อย่าเผลอครับพี่น้องเนาะ ครับงวดนี้เพิ่นให้901ครับ มี98 09 99 18 08 19เลขติดบนล่าง6 7 8 9ครับ พิเศษครับพี่น้องเนาะ86 87 96 97ครับ901ครับพี่น้อง พ่อลาดพร้าวครับผมเมื่อวานเพิ่นกระลุด งวดนี้สูตรแรก0กับ1สูตรที่2ได้3กับ6เอาครับพี่น้องหรือว่าจะออก60หรือว่า61นี่ครับผม บางทีเลขเพิ่นกับวิ่นกันดีได้ครับพี่น้อง60 61ครับ วางให้ดี9มาเชียร์ครับพี่น้องว่าหันกันลุดครับผม งวดนี้ได้561เอา561วะครับพี่น้อง ลองเอา ไปกับนี่รู้ครับผม เที่ยวมาน้ำกัน ลาวพัฒนาเด่นเดินดีและ9มาเชียร์ครับผม901กับ564วินเลยครับผม ครับ ก็ลองเบิ่งครับพี่น้องเนาะตอนนี้5161 5060ก็เห็นหลายอยู่ครับผม ครับ ครับ แล้วก็อาจารย์เอกครับผมอาจารย์เอกชุดเต็ม61 016ครับผมครับ016ตัวเด่น ครับ สำหรับชุดเต็มก็จะมี02 03 04 07 05 09 12 13 14 17ครับผม19 15 62 63 64 65แล้วก็69เน้น02 03 04 12 13 14 19 62 63 64ครับพี่น้องเนาะ ครับลองพิจารณาเบิ่งครับ เอานี่ครับพี่น้องครับผมเลขธูปครับพี่น้องเนาะ159ครับผม เลข9กับเข้าข่ายเข้าค่ายด้วยครับพี่น้องจะเป็น150ครับเอาครับพี่น้องครับผมก็ได้เห็นกันแล้วครับพี่น้องเนาะแนวทางลาวพัฒนารวมเซียนครับก็อย่าลืมเด้อครับพี่น้องเลขธูปหมู่บ้านนี่จุดไว้ครับผม ขอกับองค์พระพิฆเนศครับพี่น้องเนาะ159ครับ159หรือว่า156ครับผม ครับที่ลงคลิปไปหมู่บ้านนี่ครับผมคลิปสรุปครับ เอาท้ายคลิปนี้นำเชียร์พารวยก็ขออวยพรให้พี่น้อง FC โชคดีเด้อครับผมถูกหวยและเงินไปน้ำกันลาวพัฒนา 2 ทุ่มครึ่ง 18 ตุลาคม 67 สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ